อ่ะสวัสดีครับผมมาลอง Stereo Receiver นะครับของอ่า NAD นะครับเอ่อเจ็ดศูนย์ห้านะครับเป็นรุ่นนะฮะเจ็ดศูนย์ห้านะฮะอันนี้นะครับลองกับอ่าตัว ซี ดี Denon นะครับผมตัวนี้นะฮะนี่นะครับ นี่นะฮะอันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะ ลำโพงที่ใช้ลองเป็นอ่า เอ ซี จี Monitor แอล ซี ดี คู่นี้นะครับผม อ่าขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์นะครับนี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูลูกเล่นนะฮะ นี่นะครับตอนนี้ต่อ Input นะ Listen นะฮะตอนนี้ต่อเนี่ยฮะจะมีหลายช่องมากนะครับตอนนี้ต่อช่อง ซี ดี นะฮะ ทุก Input นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่ volume ลดเสียงเพิ่มเสียงนะ อันนี้ loudness ครับ เราใช้ก็ปิดอันนี้ balance ซ้ายขวาครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่เสียงแหลมครับ treble นะฮะเอามากกับน้อยลูกค้าปรับเลยนี่เบสครับ นี่นะฮะ speaker ครับผมตอนนี้ใช้ speaker A B นะฮะตอนนี้ใช้ช่อง A หรือกด A บวก B ก็ได้นะครับนี่นะฮะ รีโมทนะฮะใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่ครับลดเสียงนะลดเสียงนะ นี่ครับ volume หมุนตามนะฮะเพิ่มเสียงนะฮะ นี่นะฮะ อ่านี่ mute เสียง ใช้งานได้หมดนะครับ อ่า speaker A speaker B นี่นะฮะใช้งานได้หมดนะครับผม เสียงดีมากนะฮะ อ่านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวย นะฮะนี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ